วันนี้เรามาดูสินเชื่อที่ชื่อว่าสินเชื่อ Kashjoy ดอกเบี้ยเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง เก้าสิบ วันจาก J-Money มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดย Kashjoy นั้นเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลจาก เจมาร์ท ที่ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลในวงเงินกู้สูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท และมีวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง ห้า เท่า พร้อมกับมีโปรโมชั่นแต่ละช่วง เช่น โปรโมชั่นผ่อนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ใช้ก่อนผ่อนทีหลัง โดย J-Money เป็นผู้ให้บริการทางการเงินที่น่าเชื่อถือ โดยล่าสุดเปิดตัวสินเชื่อ Kashjoy ที่ให้บริการโดย เค บี เจ Capital ในเครือ เจมาร์ท ซึ่งได้จับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินและบัตรเครดิตจากเกาหลีใต้ ออกสินเชื่อ Kashjoy ซึ่งเป็นสินเชื่อของ nonbank ค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้ที่สามารถสมัครสินเชื่อ Kashjoy กันนะคะ โดยสินเชื่อส่วนบุคคล Kashjoy เปิดให้ผู้มีรายได้ประจำ อาชีพอิสระ และผู้ประกอบการสามารถยื่นสมัครสินเชื่อ Kashjoy ได้ โดยกำหนดคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับกลุ่มแรกผู้มีรายได้ประจำนะคะ จะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุ ยี่สิบ ปี ถึง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ณ วันที่สมัคร และมีรายได้ประจำ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป มีเบอร์โทรศัพท์พื้นฐานที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ และมีอายุงาน หก เดือนขึ้นไป เป็นพนักงานบริษัท พนักงานรายเดือน และรับเงินเดือนโดยโอนผ่านธนาคาร ในการสมัครนั้นจะต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง บัตรประชาชนตัวจริง พร้อมสำเนาบัตรประชาชน ข้อ สอง สลิปเงินเดือนย้อนหลัง สอง เดือน และสเตทเมนต์ย้อนหลัง สาม เดือนล่าสุด หรือถ้าไม่มีสลิปเงินเดือน สามารถใช้สเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือนล่าสุดแทนได้ค่ะ และข้อ สาม คือสำเนาสมุดบัญชีของผู้ที่ต้องการกู้เงิน ที่จะใช้ในการรับเงินกู้ ซึ่งตรงนี้จะไม่สามารถใช้บัญชีของธนาคารออมสิน ธกส และธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้นะคะ ถัดมากลุ่มที่สองคืออาชีพอิสระหรือผู้ประกอบการ สินเชื่อ Kashjoy จะกำหนดคุณสมบัติของอาชีพอิสระและผู้ประกอบการที่สูงขึ้นจากผู้ที่มีรายได้ประจำดังต่อไปนี้ค่ะ โดยผู้ที่สมัครจะต้องมีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ณ วันที่สมัคร โดยจะต้องมีรายได้ประจำ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป และจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์พื้นฐานที่ทำงานที่สามารถติดต่อได้ โดยจะใช้เอกสารเหมือนกับผู้มีรายได้ประจำค่ะซึ่งก็คือจะมีบัตรประชาชนตัวจริง และสำเนาบัตรประชาชน พร้อมกับสเตทเมนต์ย้อนหลัง หก เดือนล่าสุด และสำเนาสมุดบัญชีที่จะใช้รับเงินค่ะ เรามาดูวิธีการสมัครกันนะคะ จะมี สาม ขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง คือเตรียมเอกสารทั้งหมดให้ครบถ้วน ข้อ สอง ติดต่อยื่นสมัครได้ที่สาขาของ เจมาร์ท ทั่วประเทศค่ะ และข้อ สาม เช็คผลการสมัคร สามารถเช็คผ่านไลน์ได้ โดยแอดไลน์ แอท แคชจอย ออฟฟิเชียล และกดเมนูคลิกเช็คสถานะการสมัครได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีสินเชื่ออื่นๆของ Kashjoy อีก สอง ตัว นั่นก็คือสินเชื่อมือถือ Kashjoy ที่มีโปรโมชั่น เช่นรับเงินคืนเมื่อผ่อนมือถือภายใน สามสิบ วัน หลังจากอนุมัติ และสินเชื่อรถยนต์ มีรถมีเงิน ผ่อนได้นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน ไม่ต้องโอนเล่ม ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำประกัน สำหรับผู้มีรถเก๋ง รถกระบะ และรถ เอส ยู วี ที่มีอายุรถไม่เกิน สิบห้า ปีค่ะ ซึ่งท่านที่สนใจสมัครสินเชื่อของ Kashjoy สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งสองห้าแปด ค่ะ โดย Kashjoy นั้นจะเน้นเจาะตลาด nonbank นะคะ ซึ่ง เค บี Kookmin Card บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านการเงินและบัตรเครดิตจากเกาหลีใต้ เขย่าวงการด้วยการทุ่มเงินลงทุนกว่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท ผนึก เจมาร์ท ตั้ง เค บี เจ Capital เปิดตัว Kashjoy เจาะสินเชื่อส่วนบุคคล รถยนต์ มือถือ มองสินเชื่อบริโภคในไทย มีโอกาสโตสูงเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หวังชิงตลาดนอนแบงค์มูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท โดยนายวอนซอกจอง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เค บี เจ Capital จำกัด เปิดเผยว่าบริษัท เค บี คุกมินการ์ด ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทบัตรเครดิตที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีใต้ ได้ร่วมลงทุนกับกลุ่มบริษัท เจมาร์ท จำกัดมหาชน ในบริษัท เจ Fintech พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็น เค บี เจ Capital ดำเนินธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลในประเทศไทย ผ่านกลุ่มบริษัท เจมาร์ท โดย เค บี เจ Capital ได้เปิดตัว Kashjoy ผลิตภัณฑ์สินเชื่อใหม่ ซึ่งจะให้บริการทางการเงินถึง สาม ประเภท นั่นก็คือสินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ และสินเชื่อมือถือ โดยเป็นบริการสินเชื่อที่รวดเร็ว สะดวกสบายและเรียบง่าย ซึ่งจะมอบสิทธิประโยชน์ทางการเงิน ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย โดยบริษัท เค บี คุกบินการ์ด ต้องการขยายตลาดเข้าสู่ประเทศไทย เพื่อสร้างความหลากหลายของผลกำไร และความมั่นคงของรายได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ เค บี คุกมินการ์ด ได้ขยายไปอย่างประเทศลาว อินโดนีเซีย และกัมพูชา และมีเป้าหมายเพื่อทำการตลาดธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ผ่านบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน อย่างเช่นบริษัท เจ Fintech โดยตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้นำตลาดในอนาคตค่ะ ซึ่งสำหรับตลาดสินเชื่อผู้บริโภคในประเทศไทย เติบโตอย่างรวดเร็วโดยเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยเฉพาะตลาดกลุ่ม นอนแบงค์ มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในปัจจุบันมีมูลค่าตลาดประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท เป็นอัตราส่วนที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับอัตราการเติบโตกลุ่มตลาดนอนแบงค์ในประเทศเกาหลีใต้ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ